ขอเชิญร่วมทำบุญบวชชีพราหมณ์เนกขัมมจาริณีปฏิบัติธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งที่ แปด ณ วัดศรีโพธิ์ทองรัตนาราม บ้านพรสวรรค์ ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มกราคมนี้ คืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สวดแก้ราหูดำ ราหูแดง สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหาร น้ำดื่ม น้ำปานะ จตุปัจจัย แด่พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ผู้ร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่าน ติดต่อสอบถามได้ที่ สำนักงานวัดศรีโพธิ์ทองรัตนาราม โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง แปด ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด